สวัสดีครับ ชื่อภัทราวุฒินะครับ หรือว่าแมนจู รับบทเป็นพอร์ชครับ ในเรื่อง Bad Brother รักร้ายน้องชายตัวแสบครับ วันนี้นะครับก็จะมาขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมซีรีส์เรื่องนี้เวอร์ชัน Re-Upload ของพวกเรานะครับ ก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจำได้ว่าถ่ายทำน่าจะประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ สมัยผมยังอยู่ม หก อยู่เลย แล้วก็ตอนนี้ <laughs> จบมหาลัยแล้ว แล้วก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว ผ่านมานานมากๆ เห็นมีหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าทำไมพอร์ชถึงไม่ได้คู่กับปั้นนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าทั้งสองเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบ long distance ใช่ไหม บวกกับการที่ทั้งสองเนี่ยโตขึ้นแล้วก็มีภาระหน้าที่ที่มากขึ้นนะครับ ปั้นเนี่ยก็ต้องช่วยงานที่บ้านบวกกับเรียนไปด้วยเนาะ ส่วนพอร์ชเนี่ยก็มีเรียนหมอซึ่งหนักมาก หนักมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยไม่ค่อยมีเวลามาคุยกัน หน้าก็ไม่ได้เจอกันอีก ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆห่างหายกันไปครับ แต่ผมเชื่อว่าใน สี่ ปีที่ อ่า ในเรื่องเนาะ ในซีรีส์ สี่ ปีมัน skip มาใช่ไหม ผมเชื่อว่าทั้งสองก็ได้พยายามเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้แล้วครับ ครับ ส่วนเรื่องซีซั่นสองนะครับ คิดว่าคงไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า อ่า ทุกคนในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ตอนนี้ต่างก็ทำงานแล้วบ้าง แล้วก็กำลังเรียนอยู่บ้างครับ ทำให้อาจจะไม่สามารถจัดสรรเวลานะครับ เพื่อมาทำงานตรงนี้ได้ครับ ครับ สำหรับเรื่องที่ อ่า ถามว่าจะมีโอกาสเห็นผลงานของผมอีกไหมนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้อาจจะยัง หรือว่าอาจจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมกำลังสนุกกับการทำงานในสาขาที่ผมเพิ่งเรียนจบมาอยู่ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามารับชมซีรีส์เรื่อง Bad Brother รักร้ายน้องชายตัวแสบนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ